พยายามไม่ตามเท่าไรเร็วแค่ไหนแค่ไหนก็ไกลเพราะฉันยังไม่ตามไม่ทันเธอเลยสักครั้ง บอกได้ไหม ต้องทำฉันไรฉันสงสัยฉันไม่เข้าใจเหมือนดิ้นรนวิ่งบนแล้ววิ่งยังไงอย่างนั้น เธอช่วยรอกันหน่อยยืนอยู่กับที่ได้ไหม ข้างหลังเธอยังมีใครที่ยังไปไม่ถึงไหน ถ้าเธอสักคำหน่อยเธอเคยคิดถึงฉันไหม ถ้าเธอมีใจให้ฉันก็หันมาหน่อย เธอช่วยรอกันหน่อยยืนอยู่กับที่ได้ไหม เหนื่อยล้ามานานเท่าไรก็ยังไปไม่ถึงไหน ถามเธอสักคำหน่อยเธอเคยคิดถึงฉันไหม ถ้าเธอมีใจให้ฉันก็หันมาหน่อยเพราะตอนนี้ฉันวิ่งตามเธอไม่ทัน
M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีวันฝนพรำอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนโธ่อยู่ใต้ฟ้าก็กลัวเปียกฝนสิโวยใช่ไหมพี่กวง
ถูกครับ
บางคนบอกว่า เบื่อมากเลยคนชอบชอบมาตลกใส่มุกว่าอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนไม่เคยเปียกไม่รู้หรอก
อืม บางทีมันหนีไม่ได้จริง ๆ
นึกออกป่ะคนบางคนก็พูดเอาตลกอ่ะเหมือนแบบปลอบใจอ่ะอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนแกมีรถไงแกก็ไม่กลัว
ใช่ อืมถูก ๆ ๆ ๆ
แกลองมามีนั่งมอไซค์ทุกวันดิ
ใช่
แล้วแกจะรู้ว่าอยู่ใต้ฟ้าบางทีไม่ได้กลัวฝนนะแต่ไม่ไหวจะเปียกเว้ย
อืม ใช่
ใช่ป่ะพี่กวง
ถูกครับ
วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามาเร็วกว่าที่คิด
จริง
ปกติท่านก็จะมาช่วงประมาณสักบ่ายสอง
อือฮึ
แล้วท่านก็จะพัก
ใช่
แล้วก็หรือบางทีท่านก็จะมาสามโมงกว่าสี่โมง
ใช่ ๆ ๆ
หรือท่านจะมาเฉียดห้าวันนี้ถ้าพระผ่าเถอะท่านมาสักกำลังจะบ่ายสามเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแล้วมาแบบบางๆด้วยนะในบางพื้นที่ดูเข้ม นี่ก็จะได้รับข้อความมีรุ่นน้องนี่ก็แจ้งทุกวันเลยพอฝนดำๆนี่ก็แจ้งเหมือนจะส่งข่าวให้รู้
อืม
<coughs> ถ่ายรูปนะส่งทุกวันจนบางทีก็รู้สึกว่าอกสั่นขวัญแขวนไปหมดแล้วเนี่ยบางทีเห็นรูปก็เครียดนึกออกไหมพี่กวง
ครับ
สาทรคุณผู้ฟังบอกว่าตกหนักนะคะจะขอฝนตกไหมแต่ว่า แต่แต่จะบอกว่าสาทรฝนตกหนักเข้าใจได้ว่าน่าจะหนักเพราะสามย่านน่าจะมาจากด้านนู้นก่อนนะสามย่านสาทรดูจะหนักนะคะซึ่งคุณผู้ฟังบางคนทำให้ อยากฟังเพลงฝนของเบิร์ดกะฮาร์ทต้องบอกว่าไม่อยากไล่แขกเลยค่ะเราจะไม่ใช้วิธีบอกว่าไปฟัง Green Wave ไหมคะ Green Wave มีเพลงนี้เพราะเหมาะกับตรงนั้นใช่ป่ะเราจะไม่พูดคำนั้นเราจะพูดว่าเปลี่ยนเพลงไหมคะ ให้เหมาะกับคลื่นวัยรุ่นอย่างเราอย่างนั้นป่ะพี่กวง
ใช่
ให้เหมาะกับคลื่นที่แบบอย่าง at heart
อืม
อย่างนั้นเปล่า
อืม
มีเพลงอื่นไหมเล่าแล้วไงนี่ก็นั่งกดหาเพลงพี่เบิร์ดนะเพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยมีเพลงในทุกสภาพอากาศป่ะ
อือฮึ ถูก
และทุกสภาพอารมณ์
จริง จริง
คุณจะสนุกเบอร์ไหนล่ะอ่ะคุณจะเอาเบอร์ไหน
อืม
แสบเผ็ดร้อนไปพริกขี้หนู
ใช่
ถ้าคุณจะเอาแบบคึกคักอะนะ <coughs> too much so much very much หรือคุณจะแบบอาการของคนจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณยังไม่ออกป่ะ
อืม ใช่ครับ
คุณจะมีถ่านไฟเก่าคุณมีอะไรบ้างดีกว่าอะไรที่พี่เบิร์ดไม่มีก่อน
อืม
ปัญหาคือเพลงแบบไหนที่พี่เบิร์ดไม่มีพี่กวงอกหัก
มี
อ่า move on ไม่ได้ตัวดีเลยพี่เบิร์ดอ่ะ
ใช่
โอ้ก็ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้น
อืม อืม
หรือให้คนมาทีหลังต้องทนต้องฟื้นอย่างเช่นคนนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นคนซวย
อืม
ที่ต้องไปมีปัญหากับใครอะไรมีปัญหาในใจอะไรเงี้ยนะพี่เบิร์ดเพลงเขาเยอะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับฝนพี่เบิร์ดมีไหมฝนที่ตกอยู่ทางโน้น
ก็เล่าสู่กันฟัง
หนาวถึงคนทางนี้
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะอ่ะใครใครจะขอเพลงก็ลองดูนะคะข้อความที่ส่งมาเป็นระยะระยะนะคะบอกว่าทวีวัฒนาก็มืดแล้วนะคะเอาจริงคุณผู้ฟังเวลาคนที่บริโภคมอเตอร์ไซค์อ่ะใช้รถใช้ถนนนะและใช้มอเตอร์ไซค์หรือเดินอ่ะมันจะเจ็บปวดที่สุดคือพอออกจากต้นทางอ่ะและระหว่างทางอ่ะไม่ถึงปลายดีอ่ะแล้วมันร่วงลงมาฝนน่ะในใจคิดแต่ว่าไม่น่ารีบออกมาเลยว่ะ
อืม
มันจะมีอย่างนี้นะกับรู้งี้อีกนิดเดียวถ้าถึงแล้วก็รอดแล้วอะใช่ป่ะมันจะมีรู้งี้ไม่น่ากับเสียดายที่ไปไม่ถึง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
กลับก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้จะไปจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแล้วก็สู้ลงมาเปียกกันไปนะคะวันนี้ก็บอกเลยว่านี่นั่งมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะพี่กวง
อือฮึ
และหน้าร้อนเผาเลยนะตอนนั่งมอไซค์คุณผู้ฟังใกล้ๆสักบ่ายสามอะบ่ายสองกว่าออกจากพระมงกุฎซึ่งพระมงกุฎนี่ถือว่าไกลไหมคะโรงพยาบาลพระมงกุฎถ้าเทียบกับแกรมมี่
ก็พอสมควรนะ
กับการนั่งมอเตอร์ไซค์
พอสมควรนะ
ก็พอใช้ได้เพราะมันเลยอนุสาวรีย์ไปหน่อยหนึ่งใช่ป่ะเกือบถึงโรงพยาบาลรามาแล้วอะนั่งมาตอนบ่ายสองกว่ารู้เลยว่าไอแดดที่มันกระทบกับพื้นนะคุณผู้ฟังที่มันกระทบกับพื้นปูนอะเขาเรียกพื้นซีเมนต์ใช่ไหมพี่กวง
อืม พื้นซีเมนต์ครับ อืม
โอ้โหหน้านี่เผาเผาเผาเลยอะแล้วก็ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะเพราะเผื่อมีอะไรจะไม่ได้ไม่ถลอกเยอะกลัวกลัวรถล้มพี่กวงเป็นเอานั่งมอไซค์กลัวไหมล่ะน่ากลัวนะ
อืม ใช่
ถูกไหมล่ะคือบางทีเขาก็ระวังกันแหละเท่าที่เขาระวังได้แต่บางทีมันไปเกี่ยวกันจังหวะไหนแล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังมันถนนลื่นนะขับระมัดระวังกันนิดนึงน้ำกระเซ็นอยู่ประมาณหนึ่งเป็นระยะระยะกระเซ็นทั้งรถเองก็ลื่นในขณะที่มันอาจจะส่งผลไปให้คนที่เดินถนนได้รับวิบากตรงนั้นแบบพี่กวง
ใช่ครับ
มันจะมีวิบากของถนนที่มันไม่เรียบอะ
อืม
ถ้าน้ำมันขังอะนะคะก็ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งอ้อมเชื่อว่าทุกคนรีบเหมือนเหมือนกันค่ะอะไร
<chuckles> มีคนขอฝนมาอีกแล้ว
ขอฟังฝนพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดกับพี่อ้อมติดอยู่ใต้อุโมงค์มสวติดจวดจวด
เพิ่ง เพิ่งเปิดสินะ <chuckles>
ทำไงดีวะ เราไม่มีอ่ะ
อืม
เราเราไม่มีเบิร์ดกับฮาร์ดพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดเพลงนี้ฝนนะลองให้ฟังกันไหมไม่ได้
<chuckles>
ดูจะรู้สึกว่าไม่น่าเหมาะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าได้แต่ขอเต็มเพลงทำไงขึ้นมา
อ่าลิขสิทธิ์ไม่มีค่ะคือปัญหาคุณผู้ฟังอ้อมมันร้องได้ทุกเพลง
<laughs> ครับ
ปัญหามันอยู่ที่ลิขสิทธิ์เดี๋ยวไปโทษลิขสิทธิ์ว่ะเออหาทางออกได้ฉลาดนะเราเนี่ยตอนนี้ที่องครักษ์ฟ้าก็ครึ้มแล้วค่ะ
อืม ครับ
องครักษ์นี่ก็มสวป่ะ
อือฮึใช่ครับ
มสววันนี้อยู่แถวมสวกันเยอะเหมือนกันนะ
เออ
อ่อนนุชโครมครามแล้วค่ะอ่ะ อ่ะมาสวัสดีค่ะวันนี้อาหารที่ไม่ค่อยทานอะไรวะวันนี้ทานอาหารที่ไม่ค่อยได้ทานบ่อยๆแล้วคิดถึงพี่ทำไมอ่ะ ทำไมหรือจุดธูปเหรอ
พี่อ้อมกินอาหารซ้ำจะตายคุณผู้ฟัง <laughs> ครับ
<laughs> ทำไมเหรอเพื่อฟังจุดธูปเหรอหรือยังไงคุณผู้ฟังจุดธูปแล้วส่งมาเหรอเพราะวันนี้วันวันวันนี้วันศาสตร์จีนป่ะ
ใช่ครับ
วันศาสตร์จีนมีความสำคัญยังไงใครเล่าให้ฟังหน่อยสิอันเนี้ย
ไม่มีความรู้สึก
ไม่มีความรู้รู้แต่ว่ามีขนมเทียน
ใช่ใช่ขนมเข่งขนมเทียน
เนี่ยเนี่ย ขนมเทียนเนี่ยไอ้ขนมเข่งเหมือนวันไหว้เจ้าไหม
ไม่รู้อะเนี่ยก็
เรารู้แต่ขนมเทียนอ่ะขนมเทียนไส้เผ็ดๆอ่ะ
เห็นเขาขายอยู่ด้วยกัน
เออวัดโดได้มานี่แช่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซเลยนะเพราะเสียดายมากเสียใจโมโหขอเป็นลมบ้าหมูหน่อยครับเป็นอะไรวะงั้นเพลงฝนไม่ได้ขอเป็นเพลงคนใจง่ายของไอซ์
อืม
ศรัณยู
โอ้โห
โอ้คนละเรื่องเลย
E F M Shock News.
แล้ว บ่ายสามโมงกับอีกสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะสำหรับข้อความคุณผู้ฟังก็บอกว่าอ่ะกำลังจะเข้าประชุมกันบ้างกลัวออกมาจะหมดช่วงกันไปเลยส่งมาทักทายไว้ก่อนแล้วบางคนก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวันศาสตร์จีนค่ะคุณผู้ฟังอ๋อเหรอ ก็บอกว่าวันศาสตร์จีนเป็นวัน เงี่ยมล้อเทียนจือในวงเล็บยมพบาลจะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตายส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์และส่งวิญญาณร้ายลงนรก ชาวจีนทั้งหลายจะรู้สึกสงสารวิญญาณร้ายจึงทำบุญอุทิศอุทิศส่วนกุศลให้ดังนั้น เพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับกุศลผลบุญนี้จึงต้องมีการเปิดประตูนรกนั่นเองอ่ะเขาบอกเอาไว้อย่างนั้นซึ่งอันนี้เคยอ่านเจอเหมือนกันเขาบอกว่าประเทศไต้หวันมั้ง ใช่ไหมคะที่เขาจะมีพิธีกรรมอะไรกันอ่ะแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่าตอนกลางคืนอ่ะบางคนสำหรับบางที่ถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเขาจะไม่ออกจากบ้านกันเลยเพราะกลัวว่าแบบ เหมือนมีมีวิญญาณใช่ไหมหรือไม่ให้เก็บซองแดงหรืออะไรสักอย่างที่ทิ้งไว้ตามพื้นอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเอาความอัปมงคลของมงคลมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาว่าไว้อย่างนั้นมันก็เป็นชุดความเชื่อหนึ่งทุกวันนี้เรายังมีชุดความเชื่อเลยว่าถ้าเจอเงินบางคนเขาก็ไม่เก็บนะ บางคนเจอเงินก็ไม่เก็บเพราะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นความซวยของคนอื่นแล้วมาเอาเข้ากระเป๋าเราแต่บางทีถ้าเรากำลังร้อนเงินมากๆเอาบางทีก็เก็บ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ